All New Isuzu D-Max รุ่นพิเศษ X Series Unleash Your X Life.
สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคู่มันมวยไทยครับสำหรับวันนี้มีผมธนพลคงกระพันธ์แล้วก็ฮอกแฮกเกอร์ครับเดชาธรบำรุงเมืองครับรับหน้าที่บรรยาย
สวัสดีครับพี่แป๊ะครับแล้วก็คุณผู้ชมทุกคนครับ
ครับผมไปกันที่เวทีมวย Lumpini ครับวันนี้เป็นศึกใหญ่ของเสี่ยตังปิยรัตน์วชิรารัตนวงศ์ครับ
ครับ
ในศึกเพชรปิยะครับคู่ที่ท่านจะได้รับชมเป็นคู่ที่หกของรายการหรือคู่ค้ำครับ
ครับ
เป็นการพบกันระหว่าง Singdam Kiatmookao เจอกับ Phetboonchu F.A.Group ครับ
ครับสามไฟต์หลังของสิงห์ดำครับชนะคะแนนแสนชัย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมแล้วก็แพ้คะแนนยอดวิชาพอบุญยสิทธิ์ครับแล้วก็ชนะคะแนนสะเก็ดดาวเพชรพญาไทครับทางด้าน Phetboonchu F.A.Group นั้นแพ้คะแนนยอดวิชาพอบุญยสิทธิ์แล้วก็ชนะคะแนนธงชัยสิทธิ์ธงศักดิ์ครับแล้วก็มาแพ้คะแนนยอดวิชาพอบุญยสิทธิ์อีกครั้งหนึ่งครับ
ครับผม สำหรับวันนี้ครับเป็นศึกใหญ่โอ้โหต้องบอกว่าดูครับแฟนมวยแน่นขนาดกันเลยครับ
ครับ
และนี่ก็กรรมการขวัญรัตนรังสีครับเป็นผู้ห้ามบนเวทีก็เรียกทั้งคู่มาตกลงกติกากัน
ทั้งสองนี่เจอกันมาหลายครั้งครับ
อ่าครับ
จนจำไม่ได้แล้วเจอกันกี่ครั้งแต่ว่าจำกลิ่นตัวกันได้แล้วตอนนี้
อ่าน่าจะเป็นไฟล์นี้น่าจะเป็นครั้งที่ห้าแล้วมั้ง
ครับผม ครับ
นะ
ประมาณนั้นครับพี่
ครับผม นี่ครับเป็นยกที่สามครับสถานการณ์หมดยกแรกครับสิงห์ดำได้เปรียบสิบเก้าครับพอหมดยกสองนี่สิงห์ดำขยับไปได้เปรียบห้าสี่ครับ
ครับ
นี่เป็นยกที่สามครับ แข้งขวาของสิงห์ดำนี่โอ้โหหลายคนนี่ เจอแล้วถึงกับสะอึกนะ
ครับ
<laughs> หนักจริงๆ
ทั้งสองคนนี้นี่เคยแพ้ยอดมวยมาแล้วครับเจ้ายอดวิชาพอบุญสิทธิ์
อ่า ครับโอ้โห ไอ้เจ้าเด็กมหัศจรรย์นี่ขุนเข่าพญายมผวานี่ปราบมาหมดแล้วครับทั้งคู่
ครับ
แต่วันนี้ต้องมาซัดกันเองครับ
วันนี้ทั้งคู่นี่ทำน้ำหนักขึ้นมาชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบหกปอนด์ครับ
ครับ มวยเข่าอยู่แล้วครับขุนเข่าริมโขงครับสำหรับทางด้านของ เพชรบุญชู
ครับ
ส่วนทางด้านสิงห์ดำนี่ฉายาเขาเสือร้ายแดนขแมโอ้โหจังหวะเมื่อสักครู่
โอ้ย
อือหือ นี่แหละครับ ทันกันครับอาวุธทันกันชกกันมาเยอะ
ครับ
นี่ครับลูกรัดได้ปีกของสิงห์ดำ ยังเดินเข้าหาครับทางด้านเพชรบุญชู
เพชรบุญชูครับ สถานการณ์ยังเป็นรองอยู่ครับต้องเดิน
อ่าบังคับครับสถานการณ์บังคับให้ต้องเดินครับ และนี่ครับ
อุ้ย
สิงห์ดำก็มี แม่
สลับกันตีเข่าครับ
ก็ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ครับกรรมการขวัญรัตนรังสีก็ต้องแยกออกมาเรายังเป็นฝ่ายเดินต่อเนื่องครับเพชรบุญชู นี่แหละครับพยายามยัดไส้เข้าไป สิงห์ดำก็ เข่าสู้เหมือนกันครับ
ครับ
ตีเข้าไปลูกนี้ แม่เพชรบุญชู หาจังหวะยังไม่ได้ครับเนี่ยพยายามเด้งตีครับแต่ทางด้านสิงห์ดำ
เอ้ย มีเฉียง
สิงห์ดำก็พยายามที่ กันเอาไว้ครับ
ครับ เพชรบุญชูนี่ก่อนหน้านี้ไปต่อยมวยสากลสมัครเล่นครับชิงแชมป์ประเทศไทยแล้วก็ตกรอบแรก
อ่า ครับผม
ครับ
แม่นึกว่าจะได้เจอกับสะเก็ดดาวนะ
นะตอนนั้นเกือบจะไปเจอกันละ
อ่าแต่ในเชิงมวยสากลสมัครเล่นนะไม่ใช่มวยไทยนะ
ครับมวยสากลสมัครเล่นครับ
<laughs> หมดยกที่สามครับสถานการณ์ตอนนี้โอ้โหต้องบอกว่าเพชรบุญชูนี่เดินแล้วก็ ทีต่อทีนี่เพชรบุญชูได้เปรียบครับ
ครับ
และดูดีกว่าครับหมดยกสามนี่โอ้โหราคาพลิกมาอยู่ที่เพชรบุญชูได้เปรียบ สองหนึ่ง เลยครับ แม่แต่ดูครับยกสี่
สิงห์ดำครับเมื่อกี้ได้หักลงไปครั้งหนึ่ง
อ่าแต่ยกสี่เพชรบุญชูก็ยังเป็นฝ่ายเดินตลอดนะครับเดินเข้าหา
ครับ อันนี้ตีเข่าแทบจะพร้อมกันเลยครับซ้ายกับขวา
อ่าครับผม ยังเดินครับนี่แหละครับดักแข้งเข้าไป
โอ้ย
แต่ก็ยังมีเข่ามี มีตอบโต้ครับเพชรบุญชู จังหวะเข่า
เสือร้ายแดนคแมครับ
พยายามที่จะโอ้โหแลกกันครับ สู้เข่ากันแล้วครับ
โอ้ยเข่ากันจนหน้าท้องนี่แดงหมดแล้วครับ
เออ
แต่ยังทนกันได้ครับเจอกันมาบ่อย
แม่วันนั้นคนเข้าเยอะครับเก็บค่าผ่านประตูได้สองล้านสาม
ครับ
แต่ก็ไม่ถึงเป้านะตั้งเป้าไว้
อยากได้สามล้านนะ
แม่ยังห่างไกลอยู่ครับ แต่ก็เห็นคนเยอะขนาดนี้แม่เราก็ดีใจอะ
ครับ
เอาละครับจังหวะนี้ครับอือหือแลกกัน คุณทีผมที ภาษาบ้านๆหน่อยก็จิกโกหน่อยจิกโกบ้านนอกก็เองทีข้าทีอ่า
ครับ ครับ ในยกที่สี่ครับ
อย่างเดินต่อเนื่องครับ
เพชรบุญชูยังเดินตลอดครับ
อ่านี่แหละครับ ถึงเป็นขวัญใจหลายๆคนไงครับ
ครับผม
ทั้งคู่นี้ก็มีแฟนคลับกันอยู่แล้วครับ แต่อันนี้คือเกมการชกบนเวทีก็ต้องดูที่จังหวะแหละครับ
ครับ
จังหวะบนเวทีมันมันพาไปยังไง เมื่อเจอต้องต้องลุกมันก็ต้องรุกถ้ารับมันก็ต้องรับ
ยิ่งมาต่อยกันในศึกใหญ่ด้วยครับความกดดันมันต่างกันครับ
ใช่ ก็เริ่มเริ่มมีเริ่มมีอาการเหมือนกันแล้วครับสิงห์ดำโดนเข่า
เออ นี่ครับ
นวดนวดไปเรื่อยๆนวดนวดไปที่หน้าท้องเรื่อยๆก็เริ่มมีอาการเหมือนกันนะ
ครับ
มียุบมีย่นให้เห็น
ต้องรีบวางแข้งกันไว้ครับ
อืมโอ้โหนี่แหละครับตั้งกำแพงไว้เลยครับ เพชรบุญชูก็ทำอะไรไม่ถนัด พยายามจะดักด้วยแข้งครับเนี่ยครับ เรี่ยวแรงเริ่มเห็นแล้วนะ
ครับ
ว่าสิงห์ดำมีอาการมียุบมีย่นเหมือนกันโดนเข่าของเพชรบุญชูเข้าไป
เสียงระฆังช่วยไว้ครับหมดยกที่สี่ครับ
แม่ โอ้โหสถานการณ์นี้ต้องบอกครับว่า สิงห์ดำนี่ไปสู้เข่าครับ แล้วเข่าอย่างเพชรบุญชูนี่ก็แม่เขาอาชีพของเขาอยู่แล้วนะ
ครับผม
ดูครับมีสองมือเลยครับตอนนี้
อือหือ
แต่สุดท้ายครับ ก่อนจะขึ้นยกสุดท้ายนี่เพชรบุญชูได้เปรียบอยู่แค่สี่หนึ่งนะครับ
ครับ
แล้วก็สิงห์ดำนี่ได้ ได้ยามาดีโดนมีฉีดยา
มีฉีดยา
หนึ่งแสนบาทถ้วนครับ
โอ้โห
ต้องมาดูครับว่ายาจะออกฤทธิ์หรือเปล่า
นี่มาแล้วยาออกฤทธิ์ครับ
ยกสุดท้าย แม่แต่เพชรบุญชูก็ยังเดินนะครับ
นี่ ครับ ยังเดินแทงเข่าอย่างต่อเนื่อง
นี่แหละครับไม่เอาแล้วครับไม่
สิงห์ดำไม่ยอมแล้วครับ
สิงห์ดำไม่ยอมแล้วครับยาออกฤทธิ์แล้วครับตอนนี้ไม่ปะทะไม่ไม่เล่นเข่าครับ
ครับจะไปสู้เข่าด้วยกันนี่ไม่ไหวครับ
อ่าต้องมาวงนอกแล้วครับแล้วก็นี่แหละครับแข้งขวานี่ครับอืมแม่
โอ้ยเกือบลงเหมือนกันครับ
ดูครับ อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้แหละครับ หมดสี่ยกนี้เพชรบุญชูได้เปรียบอยู่สี่ช่วงตัวครับแต่นี่ยกสุดท้าย
ครับ
สิงห์ดำเป็นรองอยู่แถมได้อัดฉีดมาหนึ่งแสนจะพลิกสถานการณ์ได้หรือไม่ต้องติดตาม
เอ้ย ยังกันไม่ได้ครับ
ตีเข้าไปลูกนี้แม่เพชรบุญชู
เพชรบุญชูนี่ก็หาทางกอดรัดจนตีได้ทุกครั้งจริงครับ
ครับ
เป็นมวยเข่าอาชีพครับ
แม่ดูครับ
ดำเดินเข้ามาครับโอ้นี่ท่าที
เอาละครับต้องวัดใจกรรมการแล้วครับอย่างนี้เพชรบุญชูก็มั่นใจแล้วว่าตัวเองจะต้องชนะส่วนทางด้านสิงห์ดำก็
เดินนะครับตอนนี้โอ้
เอา
ย
นี่แหละครับจังหวะนี้โอ้โห
โอ้ยแล้วไม่ลุก
มีเฮครับมีเฮ
เอ้า
เอาแล้วครับ
เพชรบุญชูครับ
เอาแล้วครับต่างคน
เอ้าแล้ว โอ้โห
มาติ๊กชิโร่แล้วครับออกมาเต้นแล้วครับตอนนี้
มั่นใจครับสิงห์ดำได้เตะลูกสุดท้ายไป
ครับแล้วก็ระฆังยกสุดท้ายดังขึ้นครับนี่ก็ครับเป็นภาพสวยๆงามๆครับ
ครับ
ที่เราทุกคนก็อยากจะเห็นนะครับนักมวยรุ่นน้อง
ก็มาขอโทษกันครับ
อ่าขอโทษขอโพยครับบนสังเวียนไม่มีพี่ไม่มีน้องครับแต่เกมวันชกจบทุกอย่างจบยังเป็น
จะไปทางไหนครับ
อ่าแต่ตอนนี้ต้องมาดูครับกรรมการขวัญรัตนรังสีรับใบให้คะแนนจากกรรมการธนงพุ่มพานิชคนสุดท้ายชูมือให้กับสิงห์ดำ
โอ้โห ช็อตสุดท้ายเลยครับ
โอ้ยชนะ
เตะเพชรบุญชู
แม่จังหวะที่มุมระฆังนั่นแหละครับ
ครับ
แล้วก็โอ้โหคว้า อัดฉีดมาอีกหนึ่งแสนครับอืก็
เพชรบุญชู
สนุกครับสูสีก็เป็นอันว่า
ครับ
Singdam Kiatmookao ครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนเพชรบุญชู เอฟ เอ กรุ๊ปไปอย่างสนุกครับช่วงนี้เวลาหมดหมดเวลาแล้วครับผมธนพลคงกระพันธ์และเดชาธรบำรุงเมืองลาไปก่อนครับสวัสดีครับ